สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรายังเรียนในเรื่องวันลอยกระทงกันอยู่นะคะ กระทงมีหลากหลายขนาด มีรูปแบบที่สวยงามแตกต่างกันออกไป และการนำวัสดุต่างๆ มาดัดแปลง เป็นกระทงที่เด็กๆก็อาจจะรู้จักหรือเคยพบเห็น เช่น กระทงใบตอง กระทงหัวปี กระทงกาบมะพร้าว กระทงกะลา กระทงดอกบัว กระทงขนมปัง กระทงไอศกรีม กระทงเปลือกข้าวโพด และกระทงโฟม เราไปดูส่วนประกอบของกระทงกันนะคะ ฐานกระทง กลีบกระทง ดอกไม้ ธูป เทียน เราไปดูอุปกรณ์และขั้นตอนการทำกระทงกันนะคะ ใบตอง ต้นกล้วย ผ้าเช็ดใบตอง กรรไกร ตะปู ธูปเทียน วิธีการทำกระทง 1. ตัดใบตองให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วพับเข้ามาด้านใน 2. พับอีกด้านเข้ามาเช่นเดียวกัน 3. ทำเพิ่มอีกให้ครบ 3 กลีบ 4. นำไปติดรอบๆขอบของกระทงต้นกล้วยที่ตัดเป็นแว่นๆ 5. ตกแต่งด้วยดอกไม้ การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำ เด็กๆต้องช่วยกันดูแลรักษา ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำ และการเลือกกระทงควรเลือกกระทงที่สามารถย่อยสลายได้ง่าย เช่น กระทงใบตอง กระทงขนมปัง กระทงไอศกรีม เป็นต้น เพราะสามารถย่อยสลายตามธรรมชาติได้ง่าย และยังเป็นอาหารของสัตว์น้ำได้สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้วิธีการทำกระทงกันไปแล้วนะคะ ครูกิ๊กขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ขอเชิญน้องแก้วออกมารำ